เฉลยข้อสอบนักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันกับหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือหมวดอื่นๆนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการถามในส่วนที่แบบมันจะเกี่ยวข้องกับงานประชาสัมพันธ์ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ข้อแรกนะคะเขาถามว่า SWOT ข้อใดคือข้อดีจากภายใน จะบอกว่า SWOT Analysis เนี่ยเป็นการวิเคราะห์สภาพองค์กรหรือหน่วยงานนะคะ เพื่อค้นหาจุดแข็งจุดเด่นจุดด้อย หรือสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาสำคัญในการดำเนินงานสู่สภาพที่ต้องการในอนาคต ซึ่งก็สามารถนำไปใช้ได้กับงานพัฒนาเขาเรียกว่าการพัฒนาด้านงานประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ SWOT เป็นตัวย่อที่มีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ S ย่อมาจาก strength นะคะ นั่นก็คือจุดแข็งหรือข้อได้เปรียบนะคะ W ก็คือ weakness weakness เป็นจุดอ่อนหรือข้อเสียเปรียบนะคะ O ก็คือ opportunities นะคะ opportunity เนี่ยก็คือโอกาสที่จะดำเนินการได้ตัวสุดท้ายตัว T นะคะก็คือ threats นั่นก็คืออุปสรรคข้อจำกัดหรือปัจจัยที่คุกคามการดำเนินงานขององค์กรนะคะ หลักการสำคัญของ SWOT เนี่ยก็คือการวิเคราะห์โดยการสำรวจจากสภาพการสองด้านก็คือสภาพการภายนอกแล้วก็สภาพการภายในนะคะ กับคำถามที่ว่า SWOT ข้อใดคือข้อดีจากภายในตอบ strength นะคะ strength จุดแข็ง จุดแข็งหรือข้อได้เปรียบเนี่ยนะคะก็คือเป็นปัจจัยภายในของ SWOT Analysis สำหรับปัจจัยภายในของการ SWOT Analysis เนี่ยจะประกอบไปด้วย strength และก็ weakness นะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกของ SWOT Analysis ก็คือ opportunities และก็ threats ค่ะ